Silimed ถือกำเนิดขึ้นเมื่อกว่า 45 ปีที่แล้ว ไม่ใช่แค่เพียงธุรกิจซิลิโคนเสริมหน้าอกเท่านั้น แต่ยังเป็นผู้สร้างประวัติศาสตร์ ด้วยการพัฒนาเทคโนโลยีใหม่ๆสำหรับวงการศัลยกรรมตกแต่ง และเสริมความงาม ในหลายทศวรรษที่ผ่านมา เราเป็นบริษัทสัญชาติบราซิลหนึ่งเดียว ในธุรกิจซิลิโคนเสริมหน้าอกที่ได้รับการยอมรับในระดับโลก มุมมองแพทย์ แพทย์ผู้ให้สัมภาษณ์ยืนยันว่าใช้ซิลิโคน Silimed มากกว่า 27 ปี และเป็นผลิตภัณฑ์ที่เชื่อถือได้ และมีคุณภาพเหนือกว่าผลิตภัณฑ์นำเข้าบางตัว โดยเฉพาะในด้านการช่วยลดปัญหาพังผืดรัด หรือ Capsular Contracture มาตรฐาน Silimed เป็นผู้ผลิตที่ไม่ใช่ชาวอเมริกันรายแรก ที่ได้รับการอนุมัติจาก FDA หรือองค์การอาหารและยาของสหรัฐอเมริกา มุมมองลูกค้า ลูกค้าที่ใช้ซิลิโคน Silimed รู้สึกปลอดภัย มั่นใจ และชีวิตเปลี่ยนแปลงอย่างสิ้นเชิง เพราะหน้าอกดูเป็นธรรมชาติทำให้รู้สึกเหมือนตัวเองเป็นปกติ เราเป็นหนึ่งในผู้ผลิตซิลิโคนเสริมหน้าอกที่ช่วยปฏิวัติวงการศัลยกรรมตกแต่งให้ก้าวหน้าจวบจนปัจจุบัน เราคัดสรรเฉพาะวัตถุดิบคุณภาพสูงสุด ร่วมกับเทคโนโลยีอันล้ำสมัย เพื่อให้มั่นใจว่าผลิตภัณฑ์ของเราเป็นมากกว่าแค่ซิลิโคนเสริมหน้าอก Silimed ซิลิโคนจะต้องทำให้คุณรู้สึกอิ่มเอม มีความสุขทุกวันที่เห็นและสัมผัสกับมัน ด้วยนิยามที่แตกต่างของแต่ละชีวิต ทั้งในแง่ของความเป็นตัวตนของคุณเอง ความเชื่อมั่น การเริ่มต้นใหม่ ความปรารถนาในอดีต และความต้องการส่วนบุคคล เราพร้อมจะเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของผู้คนเหล่านั้น เพื่อช่วยสร้างฝันให้เป็นจริงต่อไป เราคือ 45 ปีกับประสบการณ์ เพิ่มคุณค่าในตัวตนคุณ ยินดีต้อนรับสู่ความงามที่เป็นธรรมชาติ ดูข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ siliconsilimed.com
Silimed จะทำให้คุณดูมั่นใจ สวยเซ็กซี่ไม่ว่าจะมองมุมไหน